สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ คลิปนี้ผมจะมา นำเสนอนะครับ การแกะเมล็ดข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดดิบนะครับ อันนี้คือข้าวโพดดิบครับ ผมไปหาวิธีแกะที่มันง่ายที่สุดแล้วครับ ใครมีวิธีแกะที่ง่ายที่สุดก็ลองคอมเมนต์แนะนำมาด้วยนะครับ แต่ทีนี้ผมจะมานำเสนออันนี้สูตรที่ผมใช้ประจำครับผม เนี่ยครับ จะเป็นสูตรนี้นะครับ นี่ครับสำหรับสูตรนี้วิธีแกะที่ง่ายที่สุดสำหรับผมแล้วนะครับ เริ่มแรกก็คือผมจะหักหักช่วงปลายเนี่ยครับ หักช่วงปลายตรงนี้ก่อนเพื่อเป็นจะเป็นจะแกะง่ายๆครับ หักเป็นสองท่อนอย่างนี้ครับช่วงปลายหักนิดเดียวครับ แล้ววิธีต่อมาก็คือ เจาะรูครับผมเจาะรูให้เป็นรูลงมาแถวอย่างนี้นะครับ ประมาณสี่ห้าแถวก่อนนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับผมแกะไปเรื่อยๆครับ จนมาถึงสุดนี้เลยนะครับ นี่ช่วงนี้ก็จะเป็นแบบแกะแบบ แกะให้ทะลุเป็นช่อง แกะไปเรื่อยๆก่อนครับ นี่ แกะแกะมาเลยครับ แกะให้มันทะลุประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหกเจ็ดช่องนะครับ เจาะเจาะลงมาครับเจาะมาเรื่อยๆครับผม เจาะมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ เจาะมาเรื่อยๆปุ๊บจนถึงตรงนี้แล้ว เนี่ยแหละครับวิธีตรงง่ายมันก็คือจะเป็นอย่างเงี้ยครับพออย่างเงี้ย เนี่ยครับจะง่ายแล้วครับ นี่อย่างนี้เลยครับแน่ เนี่ยไวไหมครับเนี่ยเนี่ย นี่ เนี่ยปุ๊บปุ๊บลงมาทีละเป็นแถวเลยครับเนี่ยเห็นไหม อ่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับ ปุ๊บมาเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บเนี่ยครับ เนี่ยนะครับมันไวตรงนี้ครับสำหรับผมนะครับแต่สำหรับคนอื่นไม่รู้ว่าใช้วิธีไหนกันนะครับ ปุ๊บปุ๊บเนี่ยครับ เนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ จบครับผม เนี่ย แล้วตรงปลายมันนี่ก็คือ เหมือนกันนะครับตรงปลายก็เจาะช่องเล็กๆเนี่ยทำบางคนอาจจะทำไมไม่ไม่แกะเริ่มมาอย่างนี้เลย ตรงนี้ครับมันจะแกะยากนะครับเนี่ยตรงปลายเนี่ยครับ จะแกะยาก ก็เลยต้องหักหักแล้วก็มาเจาะช่องเล็กๆเหมือนกันครับ เจาะให้มันทะลุอย่างนี้เสร็จแล้วก็ ปุ๊บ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 เนี่ยครับมือเดียวเลยครับ นี่พับลงกดลงกดลงอย่างนี้เลยครับ นี่ครับผม สูตรง่ายๆครับเทคนิคง่ายๆครับ โอเคครับแป๊บเดียวครับผมจบแล้วครับ หรือว่าใครมีวิธีง่ายกว่านี้ก็ลองแนะนำเสนอมาด้วยนะครับ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็เล็กๆน้อยๆครับ เคล็ดลับครับผม ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ